มัดเท่าใดนี่
Nó cho ốp hả?
2,000 เออ 2,000 เหาะบ่
Ốp hả?
เหาะพัน นี่เนาะท่านผู้ชม มื้อนี้เจเฮียงพานำเที่ยวตลาดผาละแวก ตลาดก็ตั้งอยู่จุดสามแยก เดี๋ยวเขาไปรอเบิ่งข้างใน ตลาดชาวบ้านเนาะ ส่วนหลายก็เป็นชนเผ่าลาวสูงที่มาขาย เป็นตลาดน้อยๆ เราไปรอเบิ่งว่าข้างในสิมีหยังแหน่
Nhớ để theo là bọn nhớ là nó to
นั่นเดี๋ยวเที่ยวเช่สังตัวต่อ
อันนี้นี่คุณเดินเที่ยวเช่
เอาจักหัวบ่
พัน 10,000
หัว 10,000 บ่
ผักมะนอดเนาะ
ผักหยัง
ผักมะนอด
เอาไปซุปบ่นี่
ลวกและนึ่งกับป่น บ่มีบ่อนเขาเจ้าขายซี้นเนาะ บ่มีบ่อนเขาเจ้าขายซี้นเนาะ
มีหยังแหน่นี่ มะขามบ่ มะขามเปียก
เปียก
ผักธรรมชาติเด้อนี่ ส้มบ่นี่ ผักส้มบ่
ไก่
ฮะ เอาไปใส่หยัง
ยาจกไก่นะ
เป็นยาบ่
ยาจกไก่
ดีหยังเกาะ
ผู้จกไก่น่ะ
ใส่ต้มไก่บ่
<laughs>
โอ้ ต้มไก่ เออ เออ เป็นเครื่องใส่ต้มไก่ เครื่องใส่ต้มไก่เนาะ มัดเท่าใดนี่
Nó cho ốp hả?
2,000 เออ 2,000 เหาะบ่
Ốp hả?
เหาะพัน อันนี้ร้านขายหมากเล่น อันนี้เขาเอิ้นหมากน้ำนมนี่ อยู่บ้านนี่เนาะ แต่ว่าอยู่ทางบ้านที่เฮาเกิดนะ ทางสะหวันนะเอิ้นหมากละมุด อันนี้มีแต่ผักธรรมศาสตร์ผักธรรมศาสตร์ สีนี้ยังนี่หมู
หมู
ขายสินหมูเหลือเท่านี้แล้วนี่ สิซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็บ่มีบ่อนกินแล้ว
ยังหลายแต่ละเบิดเอามา
เออมีแต่สินหมูบ่มีสินงัวสินควาย
ควรแพงเขาเจ้าบ่ได้ค่า
นี่ค่ะ ตลาดมีบ่อนเดียวนี่บ่
มีมา
อยู่ในผาละแวกบ่มีเหรอ
บ่มี
ไปพาละแวกไกลบ่
พอแล้วไปขายนี่
ไปพาละแวกไกลบ่ขับไปไกลบ่
บ่ไกล
เออบ่ไกลเนาะ ตลาดคนก็บ่ขายหลายปานใดเนาะ ร้านแถวนี้ยังเปล่าว่างอยู่
หรือว่าเขาเจ้าเลิกหมดแล้ววะนี่
เขาเจ้าบ่ได้มาขายเบิ่งนะ
อ๋อ ไม่ค่อยหลายแล้ว งามเลย
อันนี้มะเขือนี่เนาะ
มะเขือนี่สวย
มะเขือเป็นจังซี่เนาะ สลัดก็มีเด้ ลาวเอิ้นผักสลัดนั่นนะ ตลาดน้อยอีหลีพี่น้อง กล้วย
ค่อยเอามาขายได้
เออพอมาโลขาย
เป็ด ไก่ไก่นี่
ไก่
มาถามมาเที่ยวซื้อว่ามีคนเอามาล่อบ่
เนาะ
บ่มีน่ะ
ไก่บ่แม่โอ้ไก่คือตัวใหญ่แท้ไก่ดำว่ะ
ไก่กินดำเนาะ
ไก่ลาดเท่านี้วะ
อันนี้คือว่ากระดูกดำเลย
เออ
ตัวนี้กระดูกดำ
บ่ตัวนี้เออตัวนี้แม่นตัวนี้
ตัวเท่าไหร่นี่ ตัว
โต55ตัวนี้
ตัว55กับตัว
ก็ถือตัว เอาวะ
เอาส่วน
ได้ลาดวะ
เออ
ตัวง่ายขนาดเนาะไอ้ตัวที่ใส่
เอาแม่ตัว บางใหญ่หนึ่ง
มาแต่ลองซาน
เออ แล้วจะเอาอย่างมาขาย
ฮะ
เอาอย่างมาขายยังไม่ได้เอา
บ่มาลอนี่ มาเลยเกี่ยวหินมาขายดิมาขายทางนี้ตลอด
มารอลิน <laughs>
มันบ่สู้ได้ครั้ง
มารอลินซื้อ
ช่วงนี้เนาะมันวุ่นเนาะ
เนี่ยอย่าเต็งเนี่ยยอมเอาไว้
อันนี้ก็คล้ายไก่
เอาอย่างแน่เอาใกล้แม่
ตุ้ยๆดีๆเนาะไก่เขาเจ้าเนาะ
ฮะ
ไก่เขาเจ้าตุ้ยๆเนาะ
ไก่หลาดหรือไก่พันธุ์
ไปฟัง
ไก่พันธุ์
ตัวนี้มันขังไก่
ตัวนี้ติละ ตัวนี้ละ
อันนี้ไก่ลาดบ่
นี่แหละตัวนี้ล่ะ โอ้นี่ใช้ฟัง
อันนี้พัน
เอาตัวนั้นช่วยแม่
เป็นคนจะค่อยตุ้ยๆเนาะ
ตัวเท่าไหร่นี่
ตัวนี้55ตัวนี้45
ไก่ผ่านแล้วที่
แพงบ่แพงหรือถูก
ทึกอยู่
ถูกอยู่
แต่ว่าหากบ่ได้อันนั้นอยู่ดีเลยแตงกิน เราอยู่ใกล้เอา
เฮ้ยที่ตอนนี้อยู่นะ แล้วล่ะไทยหนาซอ
แตงโมมาเท่าไหร่วะ
แตงโมก็มีนะ
เว้ยหนึ่งห้า
15,000
ไป
อันนี้คนลาวเอิ้นกันฟ้อยนี่เนาะ ไทยเอิ้นว่าไม้กวาดนะ ไทยเอิ้นว่าไม้กวาดนะกันฟ้อย
หน้าดีแล้วเตอะ ยังได้จากอ่านอยู่หาสื่อยาก
ก็บ่ยาก เอาวะเอาโลดละ
อันเท่าไหร่วะ
15,000
พออยากอยู่บ้าน
ไป ตลาดน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งบรรยากาศบ่อนที่เราบ่เคยมาบ่เคยเห็น
กัน
เราไปหาซอกบ่อนกินเฝอกินข้าวเนาะ แถวนี้จะเป็นคนจีนมาขายเป็นส่วนหลายนี่เป็นเครื่องจีน ร้านขายโทรศัพท์ขายหยังนี่
นี่วะคนลาววะเราสู้
บ่เนี่ย
ว่าอะไรวะ ไม่เอง ว่าคนลาวเอง
บ่รู้ร้านเดะ เจ้าเคยกินร้านใด
บ่เคยกินแบบนี้
ที่ร้านนี้เด้
อ๋อ
แต่หม้งหมดแล้ว
เราสู้
โอ้ร้านขายปิ้งไก่ ขายแกง ปิ้งไก่ ไส้กรอก มีเฝอบ่ ฮะ มีเนาะ
คนลาว
แม่เจ้ายังข้าวเปียกบ่หรือเฝอ
จะเชื่อยัง
เฝอเฝอ
เอาเปียกก็ได้
เอา
เอาเฟอค่อยนะค่อยเอาเฟอ อ้าวมานั่งวันแดดบ่
เบิ่งบรรยากาศร้านเนาะ ตั้งอยู่แคมป์ทุ่งนาเลย แนมไปทางนี้ก็เห็นหัวภูเขาเนาะภูแหลมๆนั่นเอิ้นภูหยังนี่ ว้าสูงขนาดเลยร้านเรา อันนี้เป็นทุ่งนาเนาะเบิ่งวิวแคมป์ทุ่งนาเลยนั่งกินเฝอไปพร้อม นั่งนี่ละ
เอาเฟอกับข้าวเปียกเด้อ เฟอถ้วยหนึงข้าวเปียกถ้วยหนึง
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านผาละแวกมานั่งกินเฝอก่อน
เป็นได้ไหมกอง
คันไดเฮ็ดอันน่ะลงไปชั้นลุ่มเด้เรือนเรา มีชั้นลุ่มอีก ชั้นนี้เพียงกับหน้าทางเลยนี่ เรือนเขาเจ้า ขายดีอยู่บ่เฝอนี่ ธรรมดา
สไลด์วันเสาร์วันอาทิตย์นี่สิบ่ได้ขายดี
นี่อ่าน
เสาร์อาทิตย์ระบุได้มี
บ่
จันทร์ฮอดศุกร์แล้วคนดีตอน
คน
โอ้
สวยคน
แม่นแหละ
โอ้จันทร์ถึงศุกร์นี่เต็มเลยแม่นบ่ เขาเจ้าเขาเวียกเนาะ
ก็
แม่นละ
มากินเฟอ
ธรรมดา
ขายแต่เฟอแต่หยังนี่วะ
ใช่ แม่
ลาบ
การลาบแกง
เฝอลาบแกงแล้วก็อาหารตามสั่ง
โอ้ลาบแกง
มาตั้งแต่เลยเด้ลูกเอ้ย
โอ้มาแต่ลองซาน มาล่อหลินมาล่อหลิน
โดย
เลยอยากมาซิมเฟอ
อะลองเบิ่ง
แซ่บอยู่พาละแวก
บ้านโอ้ ยลูกเอ้ย ก็ธรรมดาเด้อ
ธรรมดาวะ
บ้านนอกนี่แหละ สุดบ้านนอกซื้ออย่างก็บ่ได้ยากเครื่องซื้อ
<laughs> ไปสืบมาแต่ไสแต่เวียงพุ่นวะ
ซื้อมาแต่เวียงเมิด
เออ
นิดนึงละ อ่า หัวหน้าไปเทื่อนึง ทิศนึงแหละหัวหน้าจังไปเทื่อนึง
<laughs> ทิศหนึ่งไปเทื่อหนึ่ง
โดยสั่งแล้วมันได้สั่งแล้วมัน
ซื้อมา
แต่ว่ามันพอบ่สั่งบ่พอแล้วถือว่าบ่มีอันขาย
อ๋อ
อันเฮา
เจ๊เซแม่โฮมอยู่ปีเนี่ย
เอาล่ะเพิ่นดูลูก
อันนี้มันบรรยากาศข้างนอกของห้าน เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งห้านเนาะห้านเป็นห้านของคนลาวเด้นี่ อันนี้เป็นทางที่มาจากลองซาน ห้านก็เป็นห้านนี่เนาะบ่มีชื่อห้าน บ่มีชื่อห้าน ใกล้ๆกับตลาด ตั้งอยู่ใกล้ๆกับตลาดที่เราไป เมื่อเช้านี้ ถือว่าเป็นห้านใหญ่ได้ในละแวกนี้ ข้างในเพิ่นก็ขาย ขนม ขายของชำทั่วไปเนาะมีน้ำ บ่เอาอันเครื่องดื่มหยังบ่เจ้า
บ่
ของข่อยวะนี่
อืมเฝอได้เจ้าสั่งเฝอ
อันนี้เฟอเข้ามาแล้วนี่ใส่จับไม้ทูมาให้ดู ปรุงให้บ่แม่อาจจะปรุงให้ข่อยก็ได้ ใส่พริกแหน่ใส่น้ำตาล ใส่ซอส
ไปแม่มันดึง
สำนั่นละเดี๋ยว กัดเป็นหน่วยตื่ม ซีอิ๊วน้อยหนึ่ง
ดาวเอ้ยจะให้ลูกเลยแล้วลูกของลูกเบิ่งนะ
โอเคพอ
แม่นว่าเขาเปรี้ยวอ่ะ
ข้าวเปียกหนึ่งเอ้าว่างไว้รดว่างไว้รด
ขอเปียกหนึ่งเลย
ข้าวเปียกหนึ่ง
เอาข้าวเปียกคือกันนะนี่ก็ได้
อีกถ้วยหนึ่งข้าวเปียก
เพื่อไปนะ
บ่ฟ้าวใส่ขอยซิมน้ำมันก่อน
เฝอหรือบ่
เออแม่นแล้วเฟอ
ชิมดูหันบ่เค็มบ่นั่นบ่
ซิมก่อนจั่งใส่ นี่เนาะท่านผู้ชมมีซี้นใส่ซี้นเด้ใส่ซี้นงัวจับไม่ถูกนะ
นัวอยู่เด้ของ
นั่นตอนนั้นแหละ นี่
นัวแล้วบ่ดีเด้
ใส่นัวกับนัวเติมเนาะใส่หลายกับนัวหลาย
ใส่น้อยก็นัวน้อยอะ
กินเฟอเด้อพี่น้อง อืม
แซ่บอยู่บ่
ครับอยู่ครับอยู่ เพิ่นให้หลายๆ เอาตอนซี้นกันจักบาท อืม
กับผักพร้อม
ครับอยู่ครับอยู่
ย้อนแสง
แม่เนาะแม่เจ้าของร้านเพิ่นก็ดี เพิ่นให้หลายๆจักถ้วยเท่าใดนี่
เอออันเปิดละ15อันเปียกละ 10
เฟอ 15 ข้าวเปียก10,000เนาะโอ้ขายก็ราคาย่อมเยาก็บ่แพงเกินไป
เลย
รสชาติก็โอเคอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อ ไปไกลมาไกลทางพาละแวกนี่ก็แวะกินได้ร้านเฒ่าแม่เพิ่น ปรุงเลยเจ้า อันนี้ข้าวเปียก ต้องให้หลายขนาด <laughs> ปรุงเอา
เผ็ดเด็ดๆ น้ำตาลเราดิ
มาบ่ละมักนาว
ใส่เป็นเปลือกเลยเด้อ เอามาใส่เปลือกเลย
เห็ดแบบอันนี้ออนทั่วเลยเนาะใส่เปลือกเลย
มันหอม
อันนี้เฟอเนาะพี่น้อง
เจ้าเห็นแล้วว่าน้ำตาลนะมันไม่ใส่
เฟอ ที่น้ำตาล อันนี้เฟอ อืม กินเฟอกินข้าวเปียกพี่น้องเอาบักเผ็ดนี่ คุยกะปิ เข้ากันดีเนาะ แถมผักอีก
ให้ค่อยบ่
แต่ว่าเขาเจ้ามักเบิ่งผู้ชายนะ เขาเจ้ามักเบิ่งผู้หญิง
แซ่บ เผ็ดดี ช่วงเมาเลย เมารถ
สลัด สลัดเป็นสีกำเนาะ
สลัดคน สลัดผสมเป็นแบบนี้ มักพริกนี่มักละคำนะความคนมักเผ็ด
อืม
มักน้อยโพด
เป็นไงข้าวเปียกแซ่บอยู่ไหม
อืมแซ่บอยู่
เดี๋ยวกินข้าวเช้าแล้วเราก็สิเดินทางกลับได้ไปเนาะ กลับไปลองซานอีก ตามที่เอามาเมื่อเช้าเนาะบรรยากาศตามเส้นทางเนาะ ภูเขาแล้วก็ หมอกทะเลหมอกโอ้สวยงามหลาย สำหรับคลิปนี้ เตอร์ก็สิขอจบคลิปการมาเที่ยวที่ຕະຫລາດຜາລະແວກ แล้วก็มากินเฝออยู่ที่ผาละแวกไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้พบกันคลิปหน้า อันนี้บรรยากาศวิวข้างนอกร้านเฝอเด้อนี่พี่น้อง
แต่ว่ามาอยู่ที่แล้วมันเป็นธรรมชาตินะ ธรรมชาติแล้วครับ
ไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ยได้มาก
ขอบใจหลายๆ
ยามแม่ลูกเอ้ยบ้านป้าหาดอน
<laughs>